หลังจากที่น้องโฟร์ทโพสต์ว่าเบื่อผมยาวแล้วและในวันนี้น้องโฟร์ทก็ได้ไปตัดผมมา สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนเห็นรูปที่น้องโฟร์ทลงใน IG กันหรือยังคะ วันนี้หลังจากที่น้องโฟร์ทลงรูปในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นวาตาชิ WA ไม่นานก็มีพี่ๆเข้ามา comment กันมากมาย เริ่มจากพี่ฟอสก่อนก็แล้วกัน ดู comment ของพี่ฟอสดีทุกคน พี่ฟอสหมายถึงอะไรใครรู้ comment บอกหน่อยค่ะ มาต่อกันที่ comment ของพี่ marckris วงบัสกันเลยค่ะ ที่พี่มาร์ค comment ทุกคนคิดว่าพี่มาร์ค comment ว่าอะไร 1 น่ารักมาก 2 หล่อมาก 3 คืออะไร ใครรู้ comment บอกหน่อย และไม่นานก็มี comment ตอบกลับว่าจีบกันอีกแล้ว จากนั้นพี่มาร์คก็เข้ามา comment ตอบกลับว่าผมใหม่ที่รักเขาหล่อจริงครับ และไม่นานน้องโฟร์ทก็เข้ามาตอบ comment พี่มาร์คฮั่นแน่เตง มาดู comment จากพี่มาร์คที่เคย comment รูปของน้องโฟร์ทกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง no drama นะคะ อยากเห็นพี่มาร์คกับน้องโฟร์ทร่วมงานกันสักครั้งจังเลย